สวัสดีค่ะ ฟังนิยายรักโรแมนติกกันนะคะ หลังจากทำงานในเมืองหลวงมานานกว่าสิบปี วิภา หญิงสาววัย สามสิบห้า ปี ได้ตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านเกิดในจังหวัดเล็กๆ ทางภาคเหนือ เพราะได้ยินข่าวจากญาติว่าพ่อของเธอนั้นเริ่มมีอาการหลงหลงลืมลืม เดินสะดุดอยู่บ่อยๆ และอยู่บ้านคนเดียวมาตลอดหลังแม่เสียชีวิต บ้านไม้สองชั้นกลางทุ่งนาเงียบเหงาเหมือนวันแรกที่เธอนั้นจากไป วิภาเดินย่ำบนพื้นไม้เก่าเสียงดังอีดอาด พร้อมกลิ่นอบอุ่นที่เธอนั้นคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็ก พ่อ เธอเรียกเสียงเบาขณะเดินเข้าไปหาชายชรา ท่าทางซูบผอมที่นั่งเหม่อมองไกลจากชานบ้าน ใครนะ เขาขมวดคิ้วแล้วมองหน้าเธอ วิภาน้ำตาลื่นเล็กน้อย เมื่อพ่อนั้นจำเธอไม่ได้ทันที แต่ก็ไม่เป็นไร วิภาคิดแบบนี้ และคิดว่าจะอยู่ตรงนี้จะค่อยๆดูแลพ่ออย่างไม่รีบร้อน ระหว่างที่วิภากำลังเก็บผ้าอยู่หลังบ้าน เสียงรถไถแล่นผ่านหน้าบ้านของเธอ พร้อมกับเสียงทักทายแบบไม่คาดฝันมาก่อนเลยค่ะ กลับมาแล้วเหรอ หนูวิภา เสียงชายหนุ่มอบอุ่นกว่าที่คาดคิด วิภาเงยหน้าขึ้นเห็นชายวัยประมาณสี่สิบต้นๆ ผิวเข้ม ตากลมโต ใส่หมวกใบเก่า หยุดรถไถไว้แล้วเดินมาหาเธอ พี่นาที วิภาเอ่ยชื่อออกไปโดยไม่ต้องคิด นาทีเคยเป็นเพื่อนบ้านข้างๆกันกับวิภาในสมัยตอนเด็กๆ เขาชอบเล่น พาเธอไปเก็บเห็ดในป่า หรือไปดูควายคลอดลูกในท้องทุ่งนา เขาเป็นเหมือนพี่ชายแท้ๆ หรือมากกว่านั้น ในความทรงจำอันลางเลือนของวิภา พ่อเป็นไงบ้าง แกหกล้มเมื่อวันก่อนน่ะ พี่ได้ยินข่าวเลยกะว่าจะมาดูอยู่นะ นาทีพูดพลางวางกล่องมะม่วงไว้บนโต๊ะไม้ พ่อไม่ค่อยจำอะไรได้แล้วค่ะพี่ วิภาพูดเสียงเบา ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะมาช่วยดูแลบ้างนะ เวลาเราจะออกไปซื้อของน่ะ จ้ะพี่ เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดยามเช้าสอดส่อง ลอดผ่านไม้ไผ่ วิภาตื่นแต่เช้า ต้มข้าวต้มให้พ่อ ส่วนกาแฟร้อนๆ เธอเตรียมไว้ให้ตัวเองเหมือนเคยค่ะ แต่พอกำลังจะตักข้าวต้มใส่ถ้วย เสียงรถเครื่องก็ดังมาจากหน้าบ้าน วิภา ตื่นหรือยัง เสียงนาทีดังมาก่อนที่เขาจะเดินเข้ามาพร้อมกับถุงผ้า หนักพอสมควรค่ะ พี่เอาอะไรมาเหรอคะ ผักกับปลาจากบ่อหลังบ้านของพี่น่ะ เมื่อคืนนี้ พี่ไปตกได้สองตัวน่ะ เลยแบ่งมาให้ นาทียิ้มอย่างภูมิใจ วิภามองเขาวางปลาสดลงข้างครัว และหยิบผักกาดขาวมาลำเลียงไว้ อย่างสวยงาม พี่นาทีไม่ต้องลำบากก็ได้นะคะ ไม่ลำบากหรอกวิภา เราอยู่ใกล้กันนะ ก็แค่บ้านพี่ถัดไปแค่นี้เอง เขาตอบแบบยิ้มอบอุ่นทำให้วิภานิ่งไปอยู่ครู่หนึ่ง บ้านถัดไปที่เคยดูไกลแสนไกล ตอนนี้กลับรู้สึกใกล้กว่าที่เคย หลังมื้อเช้า นาทีได้ดื่มกาแฟ ร้อนๆกับวิภาบนชานไม้เก่า ขณะที่พ่อของวิภานั้นนั่งเงียบๆมองไปทางนา พ่อยังไม่ค่อยจำพี่ได้เลยนะ นาทีพูดเบาๆ พ่อจำใครไม่ค่อยจะได้แล้วล่ะค่ะพี่ ยกเว้นเรื่องเก่าๆบางอย่าง เช่น ตอนที่แม่ยังอยู่ หรือเรื่องผ้าขาวม้าเส้นเก่าของพ่อนะจ๊ะ นาทีพยักหน้าแล้วมองพ่อของวิภาด้วยสายตาอ่อนโยนและสงสาร พี่นาที อืม ขอบคุณนะคะ ที่ยังอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างวิภาอยู่เสมอ พี่ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนี่ วิภา วิภาต่างหากล่ะ ที่กลับมาช้า เมื่อนาทีพูดอย่างนั้นแล้วทำให้วิภา นิ่งไปอยู่ครู่หนึ่ง เหมือนรู้สึกผิดอยู่ในใจ ที่ปล่อยให้พ่อนั้นอยู่คนเดียวตามลำพัง มานานแสนนาน วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ฤดูทำนาจบลงไปแล้วเมื่อเดือนก่อน นาทีหายหน้าไป เพราะต้องออกไปรับจ้างหาเงิน แบกหาม ตัดหญ้า ลากสายไฟตามหมู่บ้านต่างๆ ใกล้ไกล นาทีก็ไม่เกี่ยง แม้นเขาจะเคยสัญญาว่าจะมาหาวิภาบ่อยๆ แต่ชีวิตคนทำงานหาเช้ากินค่ำอย่างนาที มักมีเรื่องที่ไม่แน่นอนอยู่เสมอ วิภารู้ดี จึงไม่เคยต่อว่านาทีเลยสักครั้งค่ะ เธอเพียงแต่เก็บความคิดถึงไว้ในใจเงียบๆ แล้วหันมาทุ่มเทให้กับพ่อที่เริ่มทรุดลงเรื่อยๆ ทุกเช้า เธอต้องช่วยพ่อเปลี่ยนเสื้อ เช็ดตัว ป้อนข้าว หยดยา บางวันพ่อก็จำวิภาไม่ได้ บางวันก็พูดถึงแม่เหมือนแม่ยังมีชีวิตอยู่ แม่ไปซื้อของนานจัง พ่อพึมพำกับตัวเองขณะนั่งพิงหมอนที่วิภาจัดให้ แม่อยู่บนฟ้าแล้วนะคะพ่อ วิภากระซิบหูพ่อเบาๆ พร้อมกับเช็ดน้ำตาตัวเองอย่างระวังไม่ให้พ่อเห็น วิภาเหนื่อย แต่ก็ไม่เคยคิดจะทิ้งพ่อไปไหนเลยค่ะ หัวใจของเธอเหมือนถูกหล่อหลอม ด้วยความผูกพันที่ลึกซึ้ง รักพ่อเหมือนรักคนคนหนึ่ง ที่ทั้งเปราะบาง และสำคัญยิ่งกว่าคนอื่นๆ จนบางครั้ง วิภาก็แอบคิดว่าตัวเองอาจไม่มีที่ว่างเหลือไว้สำหรับใครอีกแล้ว จนกระทั่งเย็นวันหนึ่งในปลายฤดูหนาว เสียงฝีเท้าหนักๆเดินขึ้นบันไดไม้มา และเสียงเปิดประตูบ้านแบบเบาๆ หนูวิภา เสียงนาทีกลับมาอีกครั้งในรอบหลายสัปดาห์ เขายืนอยู่ตรงหน้าประตู พร้อมถุงใบใหญ่ และเสื้อผ้าที่เต็มไปด้วย คราบดิน คราบเหงื่อ พี่กลับมาแล้วนะ เขาพูดพร้อมรอยยิ้มที่ดูเหนื่อยแต่จริงใจ วิภามองเขาน้ำตาคลอ ไม่รู้ว่าเพราะเหนื่อย เพราะคิดถึง หรือเพราะความรู้สึกที่เกินจะพูดออกมาได้ เธอพยักหน้าเบาๆ แล้วพูดเพียงว่า พ่อกำลังหลับอยู่ค่ะ แต่วิภาไม่ไหวจะลุกไปทำกับข้าวให้พี่แล้วนะคะ พี่อยากกินอะไร ก็หากินเองเถอะค่ะ นาทีหัวเราะเบาๆ ได้สิวิภา เดี๋ยวพี่ทำให้วิภากินด้วยนะ เราจะได้กินพร้อมกันทั้งสองคนเลยไง และเย็นวันนั้น ในบ้านเงียบๆ ความอ่อนล้า และความคิดถึง เริ่มเปลี่ยนเป็นความอบอุ่น ที่ไม่ต้องพูดบรรยายอะไรมากความ กลิ่นข้าวผัดควนกรุ่นลอยมาจากครัวไม้เล็กๆ ข้างบ้าน เสียงกระทะกระทบตะหลิว เป็นจังหวะดังเข้ากัน มาถึงห้องนอนของพ่อวิภาที่นอนอยู่เงียบๆมาหลายวัน หนูวิภา กินเถอะ เดี๋ยวข้าวจะเย็นก่อนนะ นาทีตะโกนจากครัวมาโดยไม่รู้ว่าชายชราผู้นอนนิ่งอยู่ในห้องได้ยินคำพูดทุกอย่างอย่างชัดเจน พ่อวิภาหันหน้าช้าๆ มาทางประตูที่เปิดแง้มอยู่ เห็นเงาร่างลูกสาวนั่งอยู่กับชายหนุ่มที่กำลังตักข้าวใส่จานให้กับเธอ ทั้งคู่ไม่ได้หัวเราะเสียงดัง ไม่มีคำหวาน แต่ความอบอุ่นมันลอยฟุ้งไปทั่วบ้าน จนทำให้คนแก่ที่นอนอยู่เตียงนั้น ยิ้มออกมาได้ค่ะ เขาค่อยๆเอื้อมมือไปคว้าเสาเตียงไว้แล้ว พยายามขยับตัวนั่งขึ้น แม้นเจ็บ แม้นไม่มีแรง แต่ใจมันบอกว่า อยากลุกขึ้นไปช่วยลูกอีกแรง ถึงจะช่วยได้แค่นั่งมองก็ยังดี ภาพตรงหน้าของพ่อเหมือนฉากในอดีต ที่พ่อนั้นเคยนั่งกับเมีย เคยนั่งมองลูกสาวต้มมาม่าให้กินในวัยเรียน วันนี้ลูกไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว เสียงฝีเท้าของวิภาเดินเข้ามาในห้องนอนของพ่ออีกครั้ง พอเห็นพ่อนั่งพิงหัวเตียง ตาเป็นประกาย วิภาก็ตกใจ พ่อ พ่อลุกเองทำไมคะ เดี๋ยวก็จะปวดหลังอีกหรอก แค่อยากลุกมาดู ลูกกับไอ้นาทีน่ะทำอะไรกันอยู่ พ่อพูดแล้วก็หัวเราะเบาๆ แววตาเปล่งประกายเหมือนคนได้รับพลังในชีวิต หนูไม่ได้ทำอะไรค่ะพ่อ พี่นาทีเขาทำกับข้าวให้กินนะคะ เพราะหนูเหนื่อย วิภากระซิบหูพ่อเบาๆ พลางเช็ดเหงื่อให้พ่อ ดีแล้วดีแล้ว อย่าไล่นาทีไปอีกเลยนะลูก คำพูดนั้นทำให้วิภาชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ เหมือนใจของเธอนั้นเริ่มยอมรับความเป็นจริงที่เธอแอบรู้มานานแล้ว ว่ามีนาทีคอยมาช่วยเหลือแบกรับทุกอย่างไปด้วยกัน เย็นวันนั้น วิภานั่งกินข้าวกับพี่นาทีที่ปลายเตียงของพ่อ ชายชราเฝ้ามองทั้งคู่ด้วยใจที่อิ่มเอม และในใจเขาก็ได้อธิษฐานแบบเงียบๆด้วยค่ะ หากพ่อจะจากไปวันไหน ก็ขอให้ลูกพ่อมีใครสักคนที่อยู่เคียงข้างกายนะลูก เหมือนที่แม่เคยอยู่เคียงข้างกายกับพ่อ มานาน แสนนาน หลังจากวิภากับนาทีได้กินข้าวเสร็จกันเงียบๆ บนชานบ้าน นาทีได้เก็บจานไปล้างอย่างเงียบๆ ไม่พูดอะไรมากนัก ส่วนวิภาก็กลับเข้าไปในห้องอย่างคุ้นเคย เพราะรู้ดีว่ามีใครบางคนรออยู่ พ่อคะ กินหน่อยนะคะ จะได้ไม่หิวกลางดึก วิภาพูดเบาๆ พลางค่อยๆ ช้อนข้าวต้มใส่ปากพ่อ เธอเป่าเบาๆ ก่อนทุกคำ เหมือนแม่เคยทำให้กับเธอเมื่อตอนยังเด็ก พ่อก็เคยเบื่ออาหารกับเคี้ยวช้าๆ เหมือนตั้งใจจะกินให้หมด เพราะไม่อยากให้ลูกสาวเป็นห่วง ข้าวอร่อยไหมคะพ่อ วิภายิ้มถาม พ่อพยักหน้าเบาๆ แววตาทอดมองดูลูกสาวเต็มวัย ด้วยความซึ้งใจ ที่เห็นลูกสาวนั้นเติบโตเป็นสาว อย่างสวย พ่อไม่ได้ตอบคำ แต่ก็ยิ้ม ยิ้มแบบที่วิภานั้นไม่เคยเห็นพ่อยิ้มแบบนี้มานานแล้ว หลังจากป้อนข้าวพ่อเสร็จ วิภาก็เช็ดหน้าเช็ดตาให้พ่อด้วยผ้าชุบน้ำอุ่นๆ แล้วถอดเสื้อผ้าเก่าของพ่อออก เพื่อจะเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่แทน ห่มผ้าให้พ่ออย่างเรียบร้อย เธอทำทุกอย่างอย่างเบามือ ประหนึ่งว่าอยากเก็บช่วงเวลานี้ไว้ให้นานที่สุด คืนนี้นอนเร็วหน่อยนะคะพ่อ พ่อจะได้มีแรง พรุ่งนี้จะได้ออกมานั่งเล่นที่หน้าบ้านได้ไงคะ วิภาได้กระซิบข้างหูพ่ออย่างอ่อนโยนอีกครั้ง พ่อยิ้ม ดวงตาพร่าเล็กน้อย เขายกมือเหี่ยวย่นขึ้นมาลูบหัวลูกสาวเบาๆ ก่อนจะพูดเสียงแหบพร่า ลูกสาวพ่อโตขึ้นเยอะเลยนะ ขอบใจนะวิภา ที่มาอยู่กับพ่อนะ วิภานิ่งไปอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยกมือพนมแนบหน้าผากตนเอง แล้วแตะไปที่มือพ่อเบาๆ หนูอยู่ตรงนี้เสมอค่ะ พ่อไม่ต้องขอบใจหนูหรอกนะคะ หนูต่างหากที่ต้องขอบคุณพ่อ และเป็นความโชคดีของหนูที่ได้กลับมาดูแลพ่ออยู่ที่บ้าน ไม่นานหลังจากนี้ พ่อก็หลับตาลงเบาๆ สีหน้าของพ่อดูสงบผ่อนคลาย มีรอยยิ้มบางๆ ติดอยู่ตรงมุมปาก วิภานั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงพ่อ จนแน่ใจว่าพ่อนั้นหลับสนิท จึงค่อยๆลุกขึ้นเดินออกมาจากห้องของพ่อ เธอหยุดอยู่ตรงระเบียงบ้าน ลมยามค่ำพัดเย็นสบาย และเงาคนคนหนึ่ง ที่นั่งเงียบอยู่ที่ม้าหินอ่อนใต้ต้นมะม่วง เป็นนาทีที่ยังไม่กลับ พ่อหลับแล้วจ้ะพี่ วิภาบอกนาทีเบาๆ พี่ยังไม่อยากกลับเลย อยากจะนั่งอยู่ที่นี่อีกสักพักนะ วิภาพยักหน้า แล้วนั่งลงข้างๆนาที ท่ามกลางความเงียบของค่ำคืนนี้ ความใกล้ชิดที่ไม่ได้ตั้งใจค่อยๆสานบางสิ่งเข้าด้วยกัน อย่างไม่รีบร้อนค่ะ ค่ำคืนนั้นเงียบสงัด ดาวเต็มฟ้า ลมโชยเบาๆ ผ่านปลายใบมะม่วง ลอกกับแสงโคมไฟอยู่ที่หน้าบ้าน นาทีหันมามองหน้าวิภา ดวงตาเขาสะท้อนแสงจันทร์อย่างอ่อนโยน อย่างที่วิภาไม่เคยสังเกตเห็นชัดเจนเท่านี้มาก่อน พี่ก็เหมือนกันนะ ถ้าวันนั้นไม่ได้ย้อนกลับมาทำนา พี่คงลืมความรู้สึกแบบนี้ไปหมดแล้วล่ะ ความรู้สึกแบบไหนล่ะคะพี่ วิภาเอียงหน้าเล็กน้อย ถามอย่างไม่กลัวคำตอบ นาทีไม่ตอบทันที แต่เขาเอื้อมมือไปแตะมือเธอที่วางอยู่บนตักอย่างเบามาก ราวกับกำลังแตะใจของเธอ มือของวิภาไม่ได้ชักกลับ มีแต่เพียงใจที่เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ นาทียิ้มบางๆ ก่อนจะเอื้อมมือไปจับมือวิภาไว้เต็มๆมือ เขาไม่ได้รีบร้อน ไม่ได้ลุกล้ำ เพียงแต่กุมมือไว้มั่น เหมือนจะบอกว่า อย่าเดินคนเดียวอีกเลยนะ ความเงียบระหว่างพวกเขาไม่ได้อึดอัดค่ะ แต่กลับอบอุ่นจนวิภารู้สึกว่าใจตัวเองอ่อนลงทุกนาที เมื่อนาทีได้เอ็นดูเธอ จากนั้นนาทีค่อยๆโน้มหน้าเข้าไปใกล้ๆ ไม่มากนัก เมื่อเห็นนาทีเอ็นดูเธอมากเท่าไหร่ ความอ่อนไหวอ่อนโยนของหัวใจวิภาก็มากเท่านั้น จากนั้นนาทีค่อยๆโน้มหน้าเข้าไปใกล้ไม่มากนัก แค่พอให้เห็นดวงตากันและกันอย่างชัดเจนขึ้น วิภา คะ พี่ขออยู่ตรงนี้ ในชีวิตของวิภาได้ไหม วิภาพยักหน้าเบาๆ น้ำตาคลอ เพราะเห็นความอ่อนโยนที่หายากเหลือเกินในชีวิตเธอ แล้วในความเงียบภายใต้ดวงดาว นาทีค่อยๆ ประทับจูบแผ่วเบาลงบนหน้าผากวิภา เป็นจูบที่ไม่มีความเร่งรีบ ไม่มีไฟร้อนแรง แต่เต็มไปด้วยคำมั่นสัญญา ในความเงียบงัน วิภาหลับตา ปล่อยให้ความอบอุ่นนั้น โอบล้อมเธอไว้แน่น ค่ำคืนนั้น วิภาไม่ต้องการคำอธิบายใดๆอีกแล้ว ปล่อยให้นาทีได้ปลอบใจ มอบความอบอุ่น มอบความอ่อนโยนให้กับเธอ สวัสดีค่ะ